ไลฟ์หลอนย้อนหลังวิดีโอห้องจัดเก่าสนับสนุนโดยชุดเครื่องนอนพิสนัส ครับสวัสดีครับคุณนิว
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
ครับผมคุณนิวตอนนี้โทรศัพท์มาจากที่ไหน
ขอนแก่นค่ะ
อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะ นะครับขอนแก่นอากาศหนาวเย็นไหมฮะ
ค่ะ อ่าร้อน
<laughs> ไม่ไม่ไม่มีความหนาวเลยเหรอ
ไม่มีเลย
กลางคืนก็ไม่หนาวอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่หนาวค่ะช่วงนี้ไม่หนาวแต่ก่อนหน้านี้หนาวอยู่สักประมาณสองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยหนาวอยู่
วาย โอ้ โอ้นะครับแล้วก็กลับมาร้อนก็คงต้องรอใกล้ๆปีใหม่อะมั้งน่าจะกลับมาหนาวอีก
รอชมกันไปค่ะ
มั้ง <laughs> ต้องต่อคำว่ามั้งด้วยนะครับอ่ะคุณนิวมาว่ากันถึงเรื่องนี้นะครับที่เป็นเรื่องราวที่ต้องบอกว่าเกิดขึ้นอ่ากับพี่ชายที่เป็นญาติห่างๆของเรา
ค่ะ
เขาเล่าเรื่องนี้ให้กับคุณนิวฟัง
เขาไม่ได้เป็นคนเล่าแต่เขาเป็นผู้อยู่ในเหตุการณ์นะคะ
อ่า อ๋อเขาเป็นผู้อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็คุณนิวก็ทราบเรื่องนี้ดี
ใช่ค่ะ
นะฮะเรื่องของอาฆาตตามติดเรื่องนี้เป็นยังไงฮะคุณนิว
ก็คือพี่ชายของหนูคนนี้นะคะก็เป็นญาติห่างๆกันคือ ภูมิลำเนาเขาเนี่ยเขาจะประกอบอาชีพอยู่ที่จังหวัดระยอง
ครับ
ก็ จะอยู่กับภรรยากับลูกชายคนเล็กเป็นหลัก
อืมอืม
ส่วนลูกชายคนโตเขาเนี่ยจะอยู่กับคุณยายที่ขอนแก่น
ครับ
แล้วก็เขาก็จะมีการไปไปมาๆระหว่าง ระยองขอนแก่นอยู่เรื่อยๆนะคะ
ครับ
ที่นิวได้มีโอกาสได้รับทราบเหตุการณ์เนี่ยเพราะว่านิว จะมีหน้าที่ไปสอนพิเศษ
อืม
ลูกชายคนโตเขา
ครับ
ทุกวันในช่วงนั้นนะคะ แล้วก็เหตุการณ์มันเกิดขึ้นว่ามีอยู่วันหนึ่งเนี่ย ที่เขาจะต้องเดินทางกลับมาที่ขอนแก่นเพื่อที่จะมาเยี่ยมลูกชาย
อืม ครับ
ก็มาด้วยกันสามคนพ่อแม่ลูกนะคะก็คือ ขับรถกันมาตามเส้นทาง ระยองฉะเชิงเทราปราจีนแล้วก็โคราชเนี่ยแหละค่ะ
ครับ อืมอืม
แล้วก็จะเข้าขอนแก่น ปรากฏว่าพอมาถึงช่วงจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยมันจะมีสี่แยกหนึ่งก็คือ เป็นไฟแดง
ครับ
และทีนี้ พี่เขาก็ขับมาตามปกติก็คือตามสัญญาณไฟปกติ อยู่ดีๆก็มีรถแบบ ผ่าไฟแดงมาค่ะเป็นรถกระบะเก่าๆเก่ามาก
อืมอืมอืม ครับ
ผ่าไฟแดงมาแล้วก็มาชน ประสานงานกับรถของพี่ชายเนี่ย
อ่า
ผลสรุปก็คือ ทางทางพี่ชายเนี่ยก็บาดเจ็บกันไป
ครับ
แต่ก็ไม่ได้หนักหนามากนะคะ
อ่า
แต่ส่วนของรถคันนั้นเนี่ยมีผู้เสียชีวิตสองคน
หุย
ค่ะ
อ้อ
เนื่องจากว่ามันเป็นรถเก่าแล้วระบบ safety มันไม่ค่อยดี
ครับ ๆ
ค่ะก็คือคนขับคือพ่อแล้วก็แม่
อืม
ส่วนลูกเขาเนี่ยอายุประมาณสองขวบรอดชีวิต
ครับ
นะคะก็คือตำรวจก็มีการสืบสวนสอบสวนตามปกติ
อืม
ก็คือเขาผ่าไฟแดงมาเขาผิดเต็มประตู
ครับ
ดังนั้นเนี่ยประกันก็เลยไม่จ่าย
อืม
ค่ะแต่ว่าพี่ชายนี่ด้วยความที่เขาเขาก็มีฐานะพอใช้ได้อยู่เขาก็เลยได้ช่วยช่วยเงินค่าทำศพไปจำนวนหนึ่งนะคะ
ครับ อืม
ให้กับทางญาติทางครอบครัว
ครับ
ก็คดีความก็จบลงญาติก็ไม่ติดใจเพราะว่าพยานหลักฐานมันก็พร้อมแต่หลังจากนั้นเนี่ยชีวิตเขามันเริ่มมีอะไรแปลกๆเข้ามา
อืม ๆ
ด้วยความที่เขาทำธุรกิจโรงกลึงอยู่ที่ระยองนะคะ
ครับ
ก็มักจะได้ยินเสียงคนเดินอยู่ในโรงงานในช่วงเวลาที่ไม่มีคนแล้ว
อืม ครับ
หรือมักจะได้ยินเสียงเครื่องจักรทำงานในเวลาที่ไม่มีคนอยู่
อืม อืม
แล้วก็ตัวพี่ชายเนี่ยแกจะเป็นนักกีฬาเจ็ตสกีแกชอบเล่นเจ็ตสกีอ่า
ครับ
ตัวเจ็ตสกีของแกเนี่ยบางทีมันก็ติดเครื่องขึ้นมาเอง
อืม
ซึ่งซึ่งจอดอยู่ไว้ในโรงเก็บมานะคะ
ครับ
ก็สร้างเหตุเหตุการณ์เหล่านี้ก็ทำให้เขาสงสัยแล้วก็ประหลาดใจอยู่ว่า
อืม
เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าในโรงงานเขาก็ไม่มีประวัติบ้านเขาก็ไม่มีประวัติคือแบบไม่เคยเกิดเหตุการณ์ประหลาดประหลาดแบบนี้เกิดขึ้น
ครับ
เขาก็เลยไปปรึกษาพี่สาวเขา
อา
ซึ่งอยู่ที่ชลบุรี
ครับ
พี่สาวคนนี้เขาจะเป็นคล้ายๆร่างทรงแต่ว่าเขาไม่ได้ทรงทั่วไปอ่ะ
อา
คือวิญญาณสามารถมาผ่านร่างเขาได้แต่เขาจะดูให้เฉพาะญาติสนิทมิตรสหาย
ครับ
ไม่ได้ทำเป็นตำหนักไม่ได้ทำเป็นอะไรแบบนี้ค่ะก็ก็เลยแกก็เลยไปปรึกษาพี่สาวว่าเอ๊ะเรื่องราวแปลกๆที่เกิดในชีวิตช่วงเนี้ยมันเกิดจากอะไร
อืม
พี่สาวเขาก็เลยเหมือนพยายามสื่อสารสื่อสารกับสิ่งที่ติดตามอยู่หรือว่าอะไรต่างๆที่อยู่รอบตัวเขา
ครับ
ก็ปรากฏว่ามีวิญญาณผู้ชาย
อา
มาผ่านร่างเขาบอกว่าเขาไม่พอใจบอกว่าพี่ชายเนี่ยทำให้เขากับเมียต้องตาย
ครับ
ก็คือเรื่องนี้ก็ทำให้แบบพี่ชายนี่ตกใจมากเลยนะคะว่า
อา ๆ
ถ้าเป็นเหตุการณ์อุบัติเหตุในครั้งนั้นคุณก็น่าจะรู้อยู่ว่าคุณเป็นคนผิด
ถูก
ผมไม่ได้เจตนาที่จะไปฆ่าไปแกล้งหรือว่าเอาชีวิตมุ่งร้ายจะเอาชีวิตคุณอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เขาบอกว่าไม่สนใจแหละมึงทำให้กูตาย
อืม
กูก็จะตามจองล้างจองผลาญมึงตลอดไป
โอ้โฮ
ค่ะก็นี่เป็นการผ่านร่างนะคะแล้วทีนี้หลังจากที่เขาออกไปแล้วเนี่ย
ครับ
พี่สาวของ พี่ชายเนี่ยก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ละกัน เราไปทำบุญใหญ่ให้เขาดูละกันเผื่อว่ามันจะดีขึ้น
ครับ
ก็ได้มีการไปทำบุญวัดนู้นวัดนี้ทำบุญเก้าวัด ถวายสังฆทานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีการทำบุญโรงงานด้วย
อืม อืม
แต่ก็เหตุการณ์ต่างๆมันก็ไม่ดีขึ้น
ครับ
มันมีการมาเข้าฝัน มาเข้าฝันว่า มึงไปที่ไหนกูก็จะไปด้วย
โอ้โฮ เฮ้ย เหมือนเขาไม่ยอมอะ
ค่ะ เขาไม่ยอมทีนี้
เออ ๆ
ก็เลยพี่ชายก็เลยเอามาปรึกษาอีกทีหนึ่ง พี่สาวแกเลยบอกว่าเอาอย่างนี้ละกัน
ครับ
บุญใหญ่ที่เราน่าจะให้เขาได้ ลองบวชดีไหม
อืม
ลองบวชอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขาดีไหมเผื่อว่าเขาจะได้
ครับ
สงบ พี่ชายเนี่ยก็เลย ให้ให้ให้พี่สาวลองลองเรียกเขามาผ่านดูอีกทีหนึ่ง
อืม
ว่าเราจะบวชให้นะ จะกี่วันจะอะไรยังไงก็ก็ลองถามดู
ครับ
ว่าโอเคหรือเปล่า
ครับ
เมื่อเขามาผ่านร่างเนี่ย บางทีก็ งวดนี้นะคะรอบเนี้ยจะเป็นเหมือน เป็นเสียงผู้หญิงบางทีก็เป็นเสียงผู้ชาย
อืม ครับ
เขาบอกว่า ต่อให้มึงบวชให้กูกูก็ไม่ยอม
โอ้โฮ เฮ้ย
ค่ะ
เออ
ก็สรุปว่าก็ไม่ได้บวช
ครับ
เพราะว่าถึงถึงบวชแล้วก็ไม่น่าจะดีขึ้นเพราะคราวที่แล้วเราทำบุญให้เยอะมาก
ครับ
ก็ยังไม่ดีขึ้น ก็เลย ไปปรึกษาพระ
อืม
ซึ่ง ซึ่งเป็นน้าของพี่เขาอะค่ะ
ครับ
คือท่านท่านบวชมาตั้งแต่เล็กจนเป็นเจ้าอาวาสละอยู่ที่จังหวัดอุบล
อืม
ท่านก็บอกว่า ยากมากเลย เหมือนเขาไม่ยอม
ครับ
เหมือนเขาไม่ยอมใดๆทั้งสิ้นแต่ทีนี้เนี่ยน้าเนี่ย จะสวดมนต์ให้เขาทุกวันก็แล้วกันเผื่อจะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบา
อืม ๆ ครับ
แล้วแล้วแม่ของพี่ชายเนี่ย ก็บวชเป็นชีอยู่ด้วย
อืม
คือบ้านนี้เขาเขาจะเป็นสายสายบุญอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วนะคะ
ครับ
น้าก็เป็นพระแม่ก็เป็นชีนะคะ ก็ช่วยช่วยกันนะ
อืม
คือ พยายามจะอุทิศบุญให้ได้มากที่สุดเพราะว่าเหตุที่เกิดเราก็ไม่ได้ตั้งใจ
ครับ
ค่ะ แต่ว่าเหตุการณ์นั้นน่ะมันก็ยังเกิดขึ้นอยู่ มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับพี่เขาในโรงงาน
อืม
เอ่อเครื่องจักรอะค่ะมัน มันดูดมือเขาไปอะ
เฮ้ย
เหมือนเครื่องเครื่องกลึงอะ
ครับ
แต่ว่าบังเอิญว่า
ๆ
แกชักออกมาทัน
อา
มันก็เลยกลายเป็นแค่บาดเจ็บเล็กน้อย
ครับ
ก็เลยพยายามที่จะทำทุกวิถีทางไปหาเครื่องราง
อืม
ไปหาอะไรมาป้องกัน แต่ระหว่างนั้นเราก็ใช้ชีวิตกันตามปกติพี่เขาก็ใช้ชีวิตกันตามปกติ
ครับ
แล้วพี่เขาก็เดินทางมาขอนแก่นระยองเรื่อยๆเดินทางไปกลับไปกลับอย่างเงี้ยใช้ชีวิตแบบเนี้ยมาสองปี
อืม
แล้วอยู่มาวันหนึ่งหนูก็ไปสอนลูกชายคนโตแกตามปกตินะคะ
ครับ
เขาอยู่ดีๆก็ได้รับโทรศัพท์มาทางสถานีตำรวจ
อืม
ช่วงนั้นเนี่ยภรรยาของพี่เขาอะอยู่ที่ขอนแก่นกับลูกชายคนโต
ครับ
แล้วพี่เขาอยู่ที่ระยองกับลูกชายคนเล็ก
อืม
แล้วก็มีนัดกันว่าจะเอาเจ็ตสกีมาขายให้ทางคนที่จังหวัดหนองคายเพื่อที่จะไปใช้ที่แม่น้ำโขง
ครับ
ก็ได้มีการขนเจ็ตสกีพ่วงกับรถกระบะมา
อืม
นะคะแต่ว่าก็คือขาดการติดต่อไปสักระยะหนึ่งช่วงประมาณสักหกโมงเย็นถึงทุ่มหนึ่ง
ครับ
ก็มีโทรศัพท์จากตำรวจที่นครราชสีมา
อา
โทรมาบอกว่าใช่ญาติของคุณคนนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อาๆ ๆ
เขาประสบอุบัติเหตุที่นครราชสีมา
ครับ
พี่สะใภ้ก็เลยถามว่าแบบอาการเป็นยังไงบ้างคะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าคุณมาพบตำรวจที่นี่เลยละกัน
อา ๆ ๆ อา
ญาติญาติก็เลยพากันขับรถไป
ครับ
พากันไปที่นครราชสีมาซึ่งมันเป็นอำเภอไม่ใช่อำเภอเมืองนะคะมันจะออกนอกตัวเมืองนครราชสีมามาทางขอนแก่นแล้วอะ
ครับ
แถวแถวโนนสูง
อือฮึ
ประมาณนี้ที่แจ็คได้จะรู้จักโอเคค่ะมาทางนี้ค่ะก็พอไปถึงสถานีตำรวจเขาก็พาไปที่โรงพยาบาล
อือ ฮึ ๆ เออ
เขาบอกว่าเออให้ทำใจดีๆนะครับ
เฮ้ย
สามีและลูกชายคุณเสียชีวิตคาที่
เฮ้ย ขนลุกเลยอะ เหรอ?
ใช่ค่ะก็คือเสียชีวิตคาที่เนื่องจากรถเสียหลักชนต้นไม้ข้างทาง
เออ ครับ
ไม่มีคู่กรณี
อืม
สาเหตุการเสียชีวิตคือหลังคารถมันเปิด
ครับ
มันเปิดแล้วมันกระแทกศีรษะเข้าไป
เฮ้ย เดี๋ยวนะ หมายถึงว่า ตอนที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ย ม รถมันอาจจะพลิกคว่ำ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ หลังคารถมันเปิดเลยเหรอครับ?
ใช่ค่ะ
เฮ้ย มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ?
แรงมาก
เออ
ลูกชายเขาอะนอนมาในรถศีรษะกระแทกเสียชีวิต
เออ เออ
อนุบาลสองอะค่ะ
ครับ
ยังเล็กอยู่เลย
อืม
ก็ พี่สะใภ้ทำใจไม่ได้เลย
เออ
คือร้องไห้ตลอดเวลาร้องไห้ไม่คุยกับใครคุยไม่รู้เรื่องเลย
ครับ
หลังจากที่ได้ทราบการเสียชีวิตของสามี
อืม
ทีนี้พอได้โทรไปบอกญาติต่างๆที่ที่เพื่อที่จะบอกกันข่าวการสูญเสียครั้งนี้นะคะ
ครับครับ
ก็ได้โทรไปบอกพี่สาวที่อยู่ที่ชลบุรี
อา
ทันทีที่ที่พี่สาวเขารับโทรศัพท์เขาบอกว่าช้าไปก้าวเดียวจริงๆเขาพยายามที่จะที่จะเตือนพี่ชาย
อา ครับ
เพราะว่าสองสามีภรรยาคู่นั้นน่ะตามไปเอาชีวิตเขา
โอ้โฮ
ในช่วงที่ดวงเขาอ่อนแอที่สุด
อ๋อ
ค่ะคือเขาเตือนไม่ทันจริงๆ
ครับ
ทราบว่าจะมาขอนแก่นแต่แต่ไม่ทราบว่าเวลาจะมาตอนไหน
อา
ก็เลยเตือนไม่ทันว่าว่าเหตุการณ์มันจะรุนแรงไม่คิดว่ามันจะรุนแรงขนาดนี้เพราะการเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆกับพี่เขาอะมันเกิดขึ้นประจำอยู่แล้ว
ครับ ครับ
เหมือนการพยายามจะทำให้เจ็บตัวเนี่ยมันเกิดขึ้นตลอดเวลา
อืม อืม ๆ
แต่รุนแรงถึงขนาดทำให้เสียชีวิตเนี่ยยังยังไม่ขนาดนี้แต่มาเจอเหตุการณ์เนี้ยแบบโครมเข้าไปก็คือแบบทุกคนช็อก
ครับ
ช็อกหมดเลย
ครับ
ค่ะแล้วทีนี้พอผ่านงานศพอะไรไป
อืม
ก็ได้ก็ได้พี่สาวคนนั้นน่ะเขามาเรียกวิญญาณพี่ชายมาผ่านร่างประมาณว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้น
ครับ เออ
เขาบอกว่าเขาก็ขับรถมากับลูกชายลูกชายเขานอนหลับ
ครับ
มีผู้หญิงเดินผ่านตัดหน้า
อืม
ตัดหน้ารถเขา
ครับ
แล้วเหมือนมือมีมือมีมือผู้ชายมาดึงพวงมาลัยเขาให้หัก
อา
เร็วๆซึ่งเขาเขาไม่ทันตั้งตัว
ครับ อืม
แต่สำนวนของตำรวจคือบอกว่าเขาหลับใน
อ๋อ อา แน่นอนนี่ตำรวจต้อง ต้อง ต้อง อ่า ไป ไปในทางนั้นอยู่แล้ว เพราะว่าดูจาก
ค่ะ
อ่า สภาพรถ ดูจากอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าตำรวจก็ต้อง ต้องฟันธงไปว่าเป็นการหลับใน
แต่มันเป็นเวลาช่วงช่วงเย็นไงมันก็ไม่น่าจะจะจะหลับในได้แต่เขาบอกว่าการผ่านร่างของพี่สาวเขาก็คือบอกว่ามันมีผู้หญิงมาตัดหน้ารถ
เออ อาๆ ครับ อืม
แล้วก็มีผู้ชายมาดึงเหมือนยื่นมือมาดึงพวงมาลัยเขา
ครับ
แล้วหลังจากนั้นสติเขาก็ดับไปเลย
อืม
แล้วเหตุการณ์ทั้งหลายทั้งปวงก็คือบทสรุปก็คือว่า
ครับ
เขาแค้นที่ตัวเขาเสียชีวิตโดยที่ทิ้งลูกไว้ข้างหลังโดยที่ไม่มีคนดูแลลูกเขาที่รอดนะคะ
อ๋อ
ก็คืออาจจะอยู่กับญาติจะอะไรก็แล้วแต่แต่ความที่เขาห่วงลูกเขาทำให้เขาแค้น
ครับ ครับ
พี่ชายหนูมาก
อืม
ความห่วงลูกของเขาอะค่ะ
ครับ
ก็เลยทำให้แค้นมากเขาบอกว่าในเมื่อกูไปสองมึงก็ต้องไปสองเหมือนกัน
โอ้โฮ โอ้โฮ
ใช่
เออ
เรื่องราวก็มีประมาณนี้ค่ะ
แต่ แต่ถ้าเป็นไปตามที่คุณนิวเล่ามาจากหลักฐานจากกล้องวงจรปิดอะไรพวกนี้เนี่ย แน่นอนว่าฝ่ายพี่ชายเราไม่ได้ผิดถูกไหม
ใช่ค่ะไม่ได้ผิด
เป็นการกระทำโดยประมาทในการฝ่าไฟแดงมา
ค่ะ
เออผมว่าอย่างนี้เนี่ยมันจะยิ่ง เหมือนกับเป็นการสร้างกรรมให้ตัวเขาเองคืออาฆาตแบบไม่ลืมหูไม่ลืมตา เข้าใจแหละว่าตัวเองเสียชีวิต
ใช่
อะไรประมาณเนี้ยคือถ้ามันเป็นไปตามหลักฐานนั้นนะนะครับแต่ต้องไม่ลืมว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนทำให้เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้น
ค่ะ
เออ แล้วมาเอาชีวิตคนอื่นเข้าไปอันนี้เรามองในแง่มุมของสิ่งลี้ลับในสิ่งที่มองไม่เห็นน่ะนะครับ มาเอาชีวิตคนอื่นไปเพื่อเพื่อต้องการที่จะล้างแค้นเพื่อต้องการที่จะแก้แค้นผมว่าสิ่งเหล่านี้มันก็จะกลับไปหาเขาแบบ
ค่ะ
เป็นกรรมที่เขาก่อขึ้น มหาศาลเลยนะครับ
ใช่แน่นอนเลยในจุดนี้
เออ คำว่าอุบัติเหตุนะมันไม่มีใครอยากให้เกิดถูกไหม อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นมันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องของเวรกรรมนะมันเป็นเรื่องของความประมาทของตัวเองของคนล้วนๆเลยฮะ
ค่ะ จากเหตุการณ์นี้ก็ทำให้ชีวิตแบบพี่สะใภ้กับลูกชายคนโตเขาก็เปลี่ยนแปลงมากเลยอะค่ะ
เออ ครับ อ๋อ
ก็คือวิญญาณของพี่ชายเนี่ย ไม่สงบเลย
ๆครับ
เพราะว่าเขาก็ห่วง ห่วงลูกห่วงเมียเหมือนกัน
อืม
เขาก็จะวนเวียนอยู่กับ ครอบครัวตลอดเวลา
ครับ
จน พี่สะใภ้ถึงต้องขายโรงงานทิ้ง
โอ้โฮดูสิ
แล้วก็ย้ายสำมะโนครัวกลับมาอยู่ที่บ้านเกิดที่ขอนแก่น
อืม ครับ
ก็มาทำธุรกิจทางนี้แทนโดยโดยที่ไม่ไม่กลับไปที่ระยองอีกเลย
อา เนี่ยมันเป็นผลเหมือนกับเป็นลูกโซ่ไปหมดเลยนะคือเสียเหมือนกับเสาหลักของครอบครัวไป ทีนี้เนี่ยเหมือนกับว่ากิจการก็ไม่มีใครดูแลแล้ว ไม่มีใครสานต่อไม่มีใครทำต่อแล้ว ถึงขนาดต้องขายในส่วนของโรงกลึงโรงงานนี้ทิ้งไปเลย
ค่ะ
โอ้โฮ โอ้ความอาฆาตอย่างงี้มัน
แต่มันมันสลดใจตรงที่แบบ
อืม
ลูกชายคนเล็กเขาอะค่ะคือแบบ
อืม
เขาเป็นเด็กที่ไม่รู้เรื่องอีโหน่อีเหน่อะไรเลย
ไม่ใช่เขาไม่เกี่ยวด้วยไม่รู้เรื่องด้วย
ใช่สงสารมากแบบนิวได้ยินข่าวแล้วแบบ
เออ ครับ
นิวร้องไห้เลยนะนิวสงสารเด็ก
เออ อันนี้ทั้งหมดเลยคือต้องบอกคุณผู้ฟังอย่างนี้ว่าเรากำลังพูดถึงในแง่มุมของสิ่งที่มองไม่เห็นสิ่งลี้ลับอยู่นะครับแต่ถ้าเรามองในแง่มุม กลับกันนะครับมันอาจจะเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจริงๆก็ได้อันเนี้ยเรามองได้ทั้งสองมุมถูกไหม แต่ตอนนี้เนี่ยคือเรากำลังมองในในในเรื่องนี้อยู่เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นผลพวงที่ตามมาตลอด
ค่ะ
มันมีเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นกับพี่ชายของคุณนิวมาตลอด จนมันมาจบตรงเนี้ยตรงอุบัติเหตุที่พี่ชายแล้วก็ลูกเขาเนี่ยเสียชีวิตนะครับมันก็จะถูกโยงไปถึงเรื่องของเฮ้ยมันมีการเข้าทรงกันมันมีการผ่านร่างมันมีการติดต่อสื่อสารกับวิญญาณซึ่งเขาก็บอกแล้วว่าทางนู้นเนี่ยเขาเขาไม่พอใจแต่ถ้าเรามองในแง่มุมของหลักวิทยาศาสตร์หลักโดยที่ตัดเรื่องของสิ่งลี้ลับไปมันอาจจะเป็นอุบัติเหตุก็ได้เหมือนกันเอ
ค่ะก็เป็นได้เหมือนกัน
อ ใช่ถูกต้องนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยฟังเรื่องนี้แล้วโอ้โหเฮ้ยมันมีแต่ความสูญเสียนะครับจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้คือมันเป็นเรื่องของความประมาท
ใช่ค่ะ
แล้วคนสมัยนี้เอาจริงๆนะฮะใช้รถใช้ถนนขับรถกันเนี่ยไม่ค่อยระมัดระวังอันนี้เรื่องจริงอันนี้เราต้องยอมรับไม่ใช่แค่เฉพาะคนไทยนะผมว่าคนทั่วโลกอ่ะคนที่เขาไม่มีวินัยทางด้านเนี้ยมีเยอะมากคือเอาตัวเองสะดวกเอาตัวเองสบายแต่ไม่สนใจชีวิตหรือว่าไม่เป็นห่วงเพื่อนร่วมถนนเพื่อนร่วมทางอะไรอย่างเงี้ยมีเยอะจริงๆนะฮะเออ
นี่ขนาดว่าแบบประกันไม่จ่ายเนาะแล้วแบบทางพี่ชายมันก็ยังอุตส่าห์แบบ
ครับ อืม
ช่วยเหลือเขาก็ยัง <laughs> ก็ยังทำแบบนี้
อื ม ครับโอ้เนาะโอ้ฟังเรื่องนี้โหถึงขนาดตามมาเอาชีวิตขนาดนี้เลยนะฮะเรื่องของอาฆาตตามติดแล้วก็ทั้งหมดเลยอ่ะใครที่ทำอะไรไว้ผมว่าผลกรรมเหล่านี้ก็จะตีกลับไปหาเขาโอ้เยอะมหาศาลแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
นะครับได้ครับคุณนิวนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะครับของอืมสิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่ชายนะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจย้อนหลังด้วยสำหรับเรื่องนี้นะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
นะครับได้ครับคุณนิวยังไงขอบพระคุณมากๆนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
หลังจากรับชมรับฟังเรื่องหลอนๆกันจบแล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณคิดถึงเครื่องนอนคิดถึงพิษณัทไทยแลนด์